ครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันโอ้โหเต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยครับตั้งแต่ตัวแรกเลย นี่อันนี้เรียกว่า buffalo เราจะเอา buffalo มาเก็บไว้ในลังนะครับ นะครับ buffalo นี่เจออะไรครับ cow แร่
บาทครับ
Cow pink cow เราจะไปอาบน้ำครับ buffalo red buffalo ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับอยู่ที่ทะเลนี่ buffalo turtle horse dinosaur big dinosaur buffalo orange buffalo cow elephant dinosaur three heads ไดโนเสาร์สามหัว dinosaur green dinosaur buffalo buffalo cow giraffe โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย